มันคือการที่ชาวประมงนำปลามาเทแบบนี้ครับ เทลงไปครับ วันนี้ผมพาทุกคนเดินทางมาที่หาดในยางอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตครับบริเวณนี้เป็นหนึ่งสถานที่ที่ใกล้สนามบินมากที่สุดครับและเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาดครับ ทำไมผมเองถึงพูดเช่นนั้นเพราะสถานที่แห่งนี้เหมาะแก่ชาวตื่นเช้าทุกท่านครับ เช้านี้เดินทางมาหาอะไรทานกันหน่อยครับแล้วก็มีหนึ่งกิจกรรมที่ไม่ควรพลาดเลยครับนั่นก็คือการค้นหาอาหารทะเลสดๆจากชาวประมงครับแน่นอนครับว่ากิจกรรมนี้ไม่ควรพลาดเด็ดขาดครับเพราะนี่คือเป็นไฮไลท์ของสถานที่แห่งนี้ครับเช้าๆบรรยากาศแบบนี้ครับเราหาข้าวต้มทานขนมทานขนมภูเก็ตนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มอาหารต่างๆข้าวหมกนี่ฮะบรรยากาศจะแบบนี้เลยนะฮะติดริมฝั่งทะเลนะฮะซึ่งถือได้ว่าเช้าๆแบบนี้ครับได้สูดบรรยากาศกลิ่นไอของทะเลโอบล้อมไปด้วยทิวสนครับบรรยากาศค่อนข้างดีเลยครับและนี่ก็คือลานกิจกรรมหรือว่าลานตลาดที่นะฮะชาวบ้านไม่ควรพลาดครับ และนอกจากจะมีตลาดปลาครับหนึ่งสิ่งที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยในตลาดเช้าๆครับนั่นก็คือการซื้อขายกุ้งเคยหรือกุ้งกะปิครับนะฮะตอนนี้โอ้โหได้เยอะมากๆนี่คือสิ่งที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยว่าจริงๆแล้วในตัวของมันเนี่ยเป็นอย่างไรคล้ายๆกุ้งเหมือนกันนะครับนะฮะแต่นี่มันคือเคยครับนะฮะหรือว่าที่สิ่งที่เขานำมาทำกะปิให้เราทานเป็นอาหารนี่แหละครับผมไม่ทราบหรอกครับว่ากุ้งกับเคยมันต่างกันยังไงใครทราบบอกหน่อยนะครับผมไม่รู้จริงๆครับนะฮะแค่เห็นหน้าตามก็แปลกแล้วครับผ่านไปไม่นานครับทุกคนครับสิ่งที่ผมรอคอยนั่นก็คือหมึกกระดองครับนี่ฮะมาเป็น2เข่งเลยครับแล้วก็อยากเห็นบรรยากาศมากๆว่าเขาจะซื้อขายยังไงครับนะฮะหมึกกระดองมาลงครับแล้วก็ชาวบ้านมามุงดูครับแล้วก็จับจองซื้อขายนะฮะไซส์ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยและแน่นอนครับว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือมันสดมากๆครับนะฮะนี่ฮะมาจากทะเลไม่มีการแช่นะฮะยาใดๆทั้งสิ้นครับและนี่ครับมาแล้วครับเดินครับเดินครับนะฮะย่างไปครับนี่ครับความชุลมุนชุลเกมันอยู่ตรงนี้ครับทุกคนครับนะมันคือการที่ชาวประมงนำปลามาเทแบบนี้ครับเทลงไปครับนะฮะแล้วก็ชาวบ้านครับใช้มือสองมือครับช่วยกันหยิบครับไม่ว่าจะเป็นปลาเสียดครับข้างปานครับโอ้โหให้สนุกแบบนี้ครับนะฮะแล้วก็ปลาดาบก็มีนะฮะนี่ครับไม่ผ่านยาใดทั้งสิ้นนะฮะผ่านการแช่น้ำแข็งมาเท่านั้นเองความสดมันอยู่ตรงนี้ครับทุกตัวเหงือกแดงๆเลยครับแล้วก็ตาใสแจ๋วเลยครับนะฮะชาวบ้านก็นี่ฮะแย่งปลากันครับว่าใครดีใครได้ครับทุกคนครับ ตลาดเช้าๆแบบนี้ครับชาวบ้านบอกว่ามีทุกวันแล้วก็มีปลาขึ้นทุกวันแล้วแต่ว่าช่วงนั้นมีหน้ามรสุมหรือไม่นะครับถ้ามรสุมก็ชาวประมงไม่ได้ออกก็จะเป็นตลาดเช้าให้นั่งดื่มชากินชากาแฟขนมกินข้าวตอนเช้าเท่านั้นเอง
เช้าๆจะมี เรือเข้ามาเอาของทะเลเช้าๆสดๆครับขึ้นมาขายที่ตลาด เดี๋ยวเรามาดู นะครับ มาดูเรือลำนี้ครับเขาเอาอะไรมาลง อันนี้อะไรครับนี่ ปลา
และหลังจากที่เรารู้ว่านี่คือปลาครับเพราะว่าเราเห็นบนเรือนะมีอวนครับมันเป็นปลาที่มาจากการวางอวนนั่นเองนะครับนะแต่ว่าปลาทุกตัวนะฮะยังสภาพดีมากๆนะฮะถ้าสภาพไม่ดีนะฮะปลาเหล่านั้นเนี่ยชาวประมงก็จะไม่ขายนะครับจัดได้ว่ากิจกรรมแบบนี้ครับช่วยส่งเสริมอาชีพประมงของจังหวัดภูเก็ตอย่างมากครับและยังส่งเสริมทางด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตเพิ่มมากขึ้นครับสถานที่อย่างนี้ใกล้ๆสนามบินเลยครับท่านไหนที่มีเที่ยวบินเช้าอยากจะหากิจกรรมทำในช่วงก่อนขึ้นเครื่องครับแนะนำว่ามาที่หาดในยาง
ว่ารอกันเต็มเลยครับ บรรยากาศเช้านี้ที่หาดในยาง
อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตได้เลยครับและช่วงเวลาที่เหมาะสมมากๆครับท่านไหนที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวสถานที่แห่งนี้ครับ6 โมงเช้าเป็นต้นไปครับทุกคนครับนะแล้วก็ชาวประมงจะเข้ามานะฮะเวลาเนี่ยไม่ซ้ำกันเลยนะครับนะแล้วมีเรือหลายลำที่จะเข้ามาจนช่วงเช้าๆครับเพราะว่าเขาจะหากินตอนกลางคืนนะหาปลามาตอนกลางคืนและตอนเช้าเนี่ยเขาจะเอาเรือเข้าฝั่งครับหลังจากที่ชาวประมงเทเข่งปลานะครับนะชาวบ้านก็มาล้อมรอบครับเพื่อที่จะหาปลาสดๆครับกลับบ้านครับไม่ว่าจะเป็นปลาหมูสีครับปลากระพงข้างปานปลาสีเสียดครับปลาดาบนะฮะปลากระพงเหลืองขมิ้นครับนี่ฮะชาวเหล่าแม่บ้านครับนะฮะมาจับจองนะฮะไม่เลือกอายุไม่เลือกเพศครับผมนะฮะท่านไหนที่สนใจก็แนะนำว่ามาที่นี่ได้นะครับไหนๆเราก็มาหาดในยางแล้วครับเรามาทำความรู้จักกับหาดในยางกันสักหน่อยครับหาดในยางครับอยู่ภายในอุทยานแห่งชาติสิรินาถครับตำบลสาคูอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตครับเป็นหาดที่อยู่ใกล้กับสนามบินเพียงแค่1 กิโลเท่านั้นหลายๆคนเนี่ยรู้จักแต่หาดไม้ขาวหนึ่งใน Unseen Thailand ครับที่ชาวต่างชาติชาวไทยนักท่องเที่ยวมักจะมาชมเครื่องบินขึ้นและลงบริเวณหาดไม้ขาวแห่งนี้ครับและข้างๆหาดไม้ขาวก็จะเป็นหาดในยางนี่แหละครับที่เป็นหาดที่ค่อนข้างเงียบแล้วก็เป็นธรรมชาติมากๆครับยังคงความเป็นไฮไลท์ของที่นี่ที่สามารถมองเครื่องบินขึ้นและลงข้างๆสนามบินได้ครับ